มาร์คัส แรชฟอร์ดสนใจที่จะย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาหากนักเตะตัดสินใจที่จะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังสัญญาในปัจจุบันกำลังจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาลหน้า สำหรับมาร์คัส แรชฟอร์ดดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวแสดงความสนใจอยากย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนา ซึ่งในช่วงนี้พ่อหนุ่มแรชฟอร์ดทำผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนับตั้งแต่เขาหายจากการผ่าตัดหัวไหล่ โดยทางแรชฟอร์ดได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่หกเกมในลีกและด้วยสาเหตุนี้ทำให้นักเตะตกเป็นข่าวว่าเขาพร้อมที่จะอำลาสโมสรอันเป็นที่รักเพื่อสร้างโอกาสใหม่ในอาชีพค้าแข้งของตัวเอง ซึ่งจากการที่อนาคตของหัวหอกชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปียังไม่มีความแน่นอนเนื่องจากสัญญาของเขาจะหมดลงในฤดูกาลหน้าและถ้าเขาไม่ต้องการขยายสัญญาใหม่กับปีศาจแดงนั่นทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องตัดสินใจบางอย่างเนื่องจากไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนกรณีพอป็อกบาซึ่งตอนนี้ยังไม่ยอมต่อสัญญาทั้งที่กำลังจะหมดลงเมื่อจบซีซั่นนี้ ซึ่งในขณะเดียวกันสื่อดังเมืองกระทิงดุรายงานว่าสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาจับตาสถานการณ์ของแรชฟอร์ดอย่างใกล้ชิดและเชื่อว่าพวกเขาสามารถที่จะโน้มน้าวนักเตะให้เซ็นสัญญาเพื่อมาเล่นในถิ่นคัมนูได้ แต่อย่างไรก็ตามบาร์ซ่าไม่ใช่ทีมเดียวที่แสดงความปรารถนาอยากได้แรชฟอร์ดเพราะมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงก็สนใจคว้าตัวนักเตะมาร่วมทีมด้วยเช่นกันโดยว่ากันว่าตอนนี้บอร์ดบริหารของเปเช่ได้ทำการติดต่อไปหาตัวแทนนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ